สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับผมมาพบกับอู๋นำไชยคลิปที่ 2 เด้อครับ มื้อนี้ครับผมมีแนวทางตัวเลขมานำเสนอ เป็นแนวทางตัวเลข ส.สนามบินน้ำ 10 หน่วยล่างครับ งวดที่ผ่านมาหลุดครับผม ต้องขออภัย FC ทางช่องครับ บ่เป็นหยังครับ ตามกันใหม่ครับผม ตามกันต่อใหม่เรื่อยๆ แนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักกะเข้ามาเรื่อยๆครับผม พิจารณาเบิ่งนำกันครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยทำคลิปต่อๆไปครับผม นะครับ ลมหนาวเย็นๆมาเยือนอีกแล้ว จักสิหนาวจักสิฮ้อนล่ะครับ หนาวอยู่ประจำ ตอนนี้ก็อุณหภูมิประมาณ 20 องศา 21 นี่แหละครับ เอา คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็ ส.สนามบินน้ำเด้อครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลข 10 หน่วยล่างมาแบ่งปันครับผม มีอยู่ 4 ตัว ได้ให้ FC จับคู่หรือว่าจับคู่กอดคอกันมาก็ได้ครับผม ที่นี่น่าจะ 3 คลิปรวดเดียว นี่เข้าสู่คลิปที่ 2 แล้ว หลังจากพา FC ทางช่องเบิ่งเขาเจ้าคีบอ้อย ตอนนี้ก็เหลืออีกเยอะครับผม น่าจะ 2-3 มื้อ ว่าซั่นก็มื้อเดียวแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าก็เร็วคือกัน รถพ่วงสองพ่วงพุ้นเนาะครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวแหละครับ พ่วงหนึ่งก็ใส่ได้เคิ่งไฮ่พุ้นนะครับ ประมาณ 14 ไร่บ่ครับท่านผู้ชม ปลูกอ้อยก็หลายเติบอยู่ครับ มันยาว ไฮ่มันยาว มันก็กว้างคือกันแหละครับผม กว้างพอสมควรเลยแหละครับ เทิงกว้างเทิงยาว นี่แหละครับ แต่กี้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นก็ตัดอ้อย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกหลายปานนี้ เพิ่นปลูกเคิ่งหนึ่ง เฮ็ดข้าวอีกเคิ่งหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นก็ตัดเอาจนว่าแล้วครับท่านผู้ชม ตัดเอาจนว่าแล้ว บ่ได้จ้างไผ ได้ทุนเต็มๆ แต่ว่าอันนี้มันหลายโพดครับ ที่จะขนขึ้นรถอีแตน ผมว่าแม่นเกือบครึ่งเดือนพู้นแหละครับท่านผู้ชม รถอีแตนแบกขึ้นบ่พอบาดเต็มรถแล้ว กลับมาขนอีก เทื่อสิแล้ว อันนี้รถ 10 ล้อสองพ่วงครับท่านผู้ชม ใส่เต็มๆสองพ่วงนี่ แล่นอยู่สองสามเที่ยวนี่หมดแล้วครับผม ใหญ่คักอีหลี นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม พา FC ทางช่องมาส่องเบิ่งบรรยากาศการเปลี่ยนแปลงทางบ้านนำครับ ถ้า YouTube เพิ่นให้ถ่ายรูปได้ลงตอบคอมเมนต์ได้คือสิดีเนาะครับ FC ทางช่องสิได้ถ่ายบรรยากาศทางบ้านมาใต้คอมเมนต์พร้อม เบิ่งไปเรื่อยครับ ถ้าอู๋นำชัยเว้าผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ผมก็สิพยายามเว้าให้ครบ 8 นาทีพู้นล่ะครับ หาคำเว้ามาให้ถึง 8 นาที แต่ก็บ่เป็นอันยากครับผม สำหรับผมง่ายอยู่แล้ว การเว้าครับผม ผมมักเว้าอยู่แล้วครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ส.สนามบินน้ำมาแล้ว บางทีก็ติดๆ ขัดๆ ครับ เพราะว่าคำเว้าเราคิดไปล่วงหน้าแล้ว แต่ว่าคำเว้าเราจะเว้าต่อๆ นี่มันขึ้นมาก่อน มันก็เลยรวนปึ๊บไปเลยครับท่านผู้ชม ไปทีละสเต็ป ถ้าฟ้าวให้มันครบ 8 มันก็บ่เร็วคือจั่งนาทีแหล้วเนาะครับท่านผู้ชม ก็พูดพอดีคือจั่ง FC บอก เว้าเร็วไป มันก็มีค่าส่ำเก่า เพราะว่าเวลามันเดินปกติ แต่คำเว้าเราเว้าเร็วมันก็ช้าคือเก่า เราเว้าพอดี ไปพอดีเนาะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านครับที่คอยเป็นห่วงเป็นใย ที่คอยบอกสอนอยู่ประจำครับผม ขอบคุณทุกท่านเด้อครับ นี่แหละครับ ส.สนามบินน้ำมาเป็นที่เรียบร้อย ที่ FC ทางช่องรอคอยกันมาเยอะ มื้ออื่นพ่อใหญ่ก็สิบ่ได้ไปแผ่ข้าวแล้วครับ เบิ่งทรงแล้ว ไปอยู่ 3-4 มื้อประมาณนี้เนาะครับ น่าจะ 3 มื้อนี่แหละครับ ไปติดๆ กัน เดี๋ยวก็สิพักแล้วบาดนี้ สิพัก เดือนหน้าจั่งไปใหม่ครับผม เดือนหน้าจั่งไปใหม่ ก็บ่แม่นว่าจะมีบ้านอู๋นำชัยไปเด้อครับ มื้อเช้าพ่อใหญ่ขี่รถออกไปพาเขาเจ้าไปแผ่ข้าวหมดแล้ว มีบ้านอื่นพร้อม เข้ามาบ้านอู๋นำชัยอีกบาดนี้ จักว่าบ้านใด น้อยอีหลีครับ รอบนี้ผมเห็นย่างเข้ามาบ้าน แต่ละบ้านหมู่บ้านเขาเจ้าก็ย่างหาแผ่ข้าวหมดแล้วครับท่านผู้ชม ซอยกันไปเนาะครับ คนอีสานบ้านเฮา หาแผ่ข้าว ผมบ่รู้ว่าอยู่ในเมืองกรุงเทพฯ ผมบ่ได้เคยไปอยู่คัก บ่ได้ไปอยู่ปานนั้น บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดประเพณีแบบนี้บ่ หรือว่ามีทุนอยู่แล้ว ก็บ่แน่เนาะครับ แต่ว่าทางบ้านนี่คันหางบบ่พอก็สิพอกไปแผ่ข้าวแหล้วครับ เฮ็ดวัดเฮ็ดวาให้มันแล้ว ซอยกันไป คนอีสานบ้านเฮามันซอยกันอยู่แล้ว นี่แหละครับ เอา มาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ ตัวเลขครับผม ส.สนามบินน้ำครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 ครับผม 10 หน่วยล่างครับ งวดนี้จัดให้ 6819 ครับผม นี่แหละครับ 6819 ต้องมีให้เห็น FC ทางช่องแคปหน้าจอได้เลยครับ สำหรับแนวทางตัวเลขมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากชอบคลิปนี้เนาะครับ ก็จัดได้เลย เป็นเพียงแนวทางครับผม นี่แหละครับ ตามกันต่อ สู้กันต่อไปเรื่อยๆ ครับผม เอา หลุดแล้วก็ตามใหม่ รอบนี้ก็สิบ่หลุดอีกแล้วครับท่านผู้ชม เบิ่งทรงแล้ว น่าสิแม่นสิหมานคือเก่า เพิ่นก็จับวรรคเป็นวรรคเลยแหละครับผม 10 หน่วยล่างครับ ไปได้หมดครับ 6819 วางเป็นมาร์ก ดักเลขไว้แล้วสี่ตัวนี่ ต้องมีให้เห็นครับ เอฟซีทางช่องวิ่งถืกตัวใดก็หมานตัวนั้นแหละครับผม หรือจะกอดคอกันมาอยู่นี่ก็บ่แน่ครับ โอ้ย ลมมาคัก หนาว หนาวขนาดครับท่านผู้ชม ลมเย็นขนาด ส่ำพ่อคนน้อยทันได้อาบน้ำได้เนาะครับ สภาพอากาศ น่าจะรอเป็นตอนแลงพู้นครับ บ่าย 3 4 โมง ซุมปู่กับย่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มาแต่แผ่ข้าวพู้นแหละครับ จั่งออกไปเล่น อาบน้ำแล้วก็ไปเล่น หาวว่าซั่น ว่าจะพาไปเล่น มักขนาดครับคนน้อย ได้ขึ้นรถเข็นนี่ยิ้มบ่เซา นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นเพียงแนวทางครับผม เว้าผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับ นี่แหละครับ ส.สนามบินน้ำมาแล้ว ที่ทุกท่านรอคอย งวดที่ผ่านมาหลุดก็บ่เป็นหยังครับ เฮาบ่จำ เฮาเอาตั้งแต่งวดที่เพิ่นเข้า ส่วนมากอิหยังก็ตาม ความดีที่เฮ็ดมา คืออย่างที่แม่นๆ หลุดงวดเดียว ก็ลางบางท่านเพิ่นก็หมดศรัทธาไปเลย แต่ว่าได้เบิ่งความย้อนหลังว่าเพิ่นเคยเฮ็ดผลงานสถิติมาอย่างดี อันนี้ก็บ่ได้เว้าให้เอฟซีทางช่องที่เชื่อถือศรัทธาอยู่แล้วเนาะครับ ก็บอกเป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับผม เอา ท้ายคลิปนี้ครับ ขอบคุณแม่เอฟซีใจดี แล้วก็ ส.สนามบินน้ำครับผม ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้เอฟซีทางช่องทุกท่านครับ อวยพรให้ทุกท่านเด้อครับ ให้อยู่ดีมีแฮง เดินทางไปไสมาไสกะแคล้วคลาดปลอดภัยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ